นี่ครับกลับมาที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับคู่ที่2ของการถ่ายทอดสดของเราครับยอดขุนพลเกียรติจำรูญเจอกับหยกมงคลเกียรติทรงวิทย์นะครับพิกัดน้ำหนัก110 ปอนด์ครับ บริษัทแฮนดูโรไทยแลนด์จำกัดปั๊มน้ำแฮนดูโรทนแกร่งแรงประหยัดคุ้มค่ารับประกัน2ปีสอบถามเพิ่มเติมโทร 092-589-8889 ขอบคุณสุกายะน้ำมันนวดสมุนไพรต้นตำรับสมุนไพรไทยสูตรเย็นน้ำมันนวดสมุนไพรสุกายะสั่งซื้อโทร 02-016-0000 ว่าที่ไลน์ @TV999 พร้อมด้วยกาแฟดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้ายขอขอบพระคุณครับ
ออกมาเปิดเกมเหมือนเดิมนะครับโอ้โหขยับเข้าไปนี่วงในนี่ปล้ำตีได้หนักๆแรงๆเลยนะครับยกมงคลยอดขุนพลโดนไปเยอะนะครับต้องโต้นะครับไปยืนรับไม่ได้เริ่มจะได้ใจดูกระซวกซ้ายขวาซ้ายขวามาเลยครับชุดนี้ชุดใหญ่เลยนะครับโอ้โหกรรมการต้องยุติการชกเลยครับ
ล็อกคอเขาได้ด้วยนะครับ
ครับ
ยอดขุนพลนะครับ จังหวะล็อกข้างบนสวยด้วยครับแขนของแกครับแต่ว่าข้างล่างครับ ข้างล่างโอ้โหเจอหยกมงคลเสียบไม่ยั้งเลยครับ โอ้เป็นดาวรุ่งฟอร์มสดน่าจับตามองมากๆเลยนะครับรายนี้ครับก่อนหน้านี้9ไฟไม่แพ้ใครครับแล้วโกนหัวโกนคิ้วมาแบบนี้เพิ่ง
เสียคุณแม่ไปนะครับเมื่อวันที่ 28 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับแต่ว่านี่แหละครับชัยชนะนี้เพื่อแม่นะครับ
โอ้โหนี่ครับ
บวชหน้าไฟนะครับ
นี่ครับเพิ่งบวชหน้าไฟสดๆลงมาเลยนะครับแล้วก็ชนะน็อก3นัดรวดแล้วนะครับ นี่ครับ ดูจังหวะไฮไลท์นะครับ โอ้โห ดูครับ นี่ครับมาควบเข้าไปครับควบเข้าไปครับหยกมงคลเกียรติทรงวิทย์หรือว่าอึ่งอุบลนะครับ ดู นี่ครับยกเสียบแทงเข้าไปโอ้โหดูครับ ไม่ไหวครับ กรรมการต้องโบกยุติเลยครับโอ้โหเวลาแกโชว์แกฉายนี่เข้าสกรูเป็นชุดเลยครับดูเข้าเบรกแต่แบบนี้ มายอดขุนพลโอ้โหดูครับ โอ้โหไม่ค่อยเห็นยอดขุนพลนี่ปลาชัยแบบนี้เลยนะครับ